แค่รอดตัวไปรอดตัวไป
ทำไมมาเล่นตอนเย็นทำไมคนเล่นเยอะจังปาแอบเล่นตอนเช้าอะประมาณ7ประมาณ8 โมงกว่า เข้ามาประมาณ20ตีเอง
เหมือนช่วงนี้ตอนเช้าๆมันไม่ค่อยมีตี้เล่นแบบ
เหรอ
เมื่อวานเราเจอน้อยสุด11ตี้แล้วเกมก็เริ่ม เปิดมาคือแมปโดนแบบโดนทำลายไปครึ่งหนึ่งแล้วอะแบบ <laughs> ลงตรงไหน ดี
Get ready to deploy.
หาทางลงไม่ได้เลย ตอนเช้าๆคือแบบคนน้อยมาก
Fortune favors the bold, contenders.
ตรงไหนดีอะ
ยังมาขวามือมั่ง
Let's get over there.
แต่สไนเกมนี้ก็ถือว่าชักไวอยู่นะยิงนัดหนึ่งแล้วก็ ถือว่าชักไวอยู่อะ
ใช่เร็วมากอะ ก็ยังแบบ
ประเด็นคือขั้นไหนนะเข้าหัวนัดเดียวตายขั้นสามปะ
ยังเป็นแบบยังเป็น meta ได้อยู่อะ ขั้นสุดท้ายสุดท้ายสุดท้าย
Ready for business.
สุดท้ายเลยเหรอ
นะ
Just my luck.
เสียยัง
Could use this.
ไม่มีเหรอไม่ชอบอีกเหรอ
ข้างล่างเสร็จแล้วเอาให้ ตาย
One down.
Right. I'm under fire.
มา
Reload that team.
ใกล้ตายใกล้ตาย
More ammo.
โอ้โหไม่ทัน
More juice.
อะไรชุบเลยเดี๋ยวชุบไป
Not yet. It's not over. Restore my echo.
Come on, get up.
Better take it than lose it.
Be aware of your location, contenders.
ชอบฉากการตัวแบบนี้มาก
Sectors are starting to collapse.
ชอบมาก ประทับใจ
Reloading.
ชอบดูเฉยไปละ
That's money.
ออกด้านนอก
ไปไหนแล้ว
น่าจะออกด้านนอก อยู่นู่นอยู่นู่นอยู่นู่น
มันโดนอีกตีหนึ่งอยู่
Incoming threat.
Reload, come on.
ฟาร์มกันไหมหรือค่อยไล่
ใช่
มีใกล้ๆ
Incoming threat.
โอเคนั่นแหละคุณป่า รอจังหวะนี้มาแล้ว
นัดหนึ่งโดนไปนัดหนึ่ง
This. At the end of my road.
โอ้ reload ไม่ได้
เอ้า ไป
reload ไม่ได้เมื่อกี้
Warning,
That was
watch out for collapsed sectors.
แกตายแกตายแกตายเอาเลยเอาเลยเอาเลยน่าจะไหวอยู่
ไม่มีชุบนี่ ใช้ไปแล้วเหรอ
ตายละ
เจอปัญหา reload ไม่ได้ตลอดเลย
Restore my echo.
Come on, come on, get up.
Better take it than leave it.
อยู่ข้างบนแน่เลยเนี่ยเสียงเนี้ย นี่ไงข้างล่างมันเข้ามาแล้วเข้ามาแล้วมาแล้ว
โอ้ ดวลมันจริงครับ
ข้างล่าง
Well, all right.
หมดแล้วใช่ปะ
Καλύτερεύει. Εδώ. It's a start.
Sectors are about to collapse.
More ammo.
แค่ระเบิดสองสามลูกอ่ะมันไล่ตามปลา
ไม่เหรอ
ได้ยินเสียงได้ยินเสียง
On the up and up.
มีมาอีกมีมา
เลยข้างล่าง
ข้างบนข้างบน
ในบ้านยังมีอีกเลยระวัง
โอเค
I need a moment. Just my luck. That's
เยอะเยอะเตยระวัง
I'm under fire. Close one.
A sector has collapsed.
เดี๋ยวคงจะต้องตามหาของนิดนึงนะ
อ๋อ
เพราะผมรู้สึกว่าผมยัง
Well, that didn't work out.
มาเหรอ
ไล่ไม่ได้มีอยู่ตัวหนึ่ง
ตามหาของไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เมื่อกี้เน้นแต่
ขึ้นไม่ได้
เอ้ย หลบ damage ไม่ได้ที นึงแบบขาด
The viewers have chosen the cooldown accelerator event.
นิดนิด ขาดนิดนิดตลอดเลย ไม่เซ็งตัวเองสุด
นี่แถวนี้มีที่ชุบเยอะ
มาเลยมาเลยไปชุบได้
เนี่ยข้างล่างนี่ปะ
Going here.
ชอบหน้า
ข้างบนเหรอข้างบนก็ได้
ดูข้างบนดีกว่าข้างในดีกว่าอย่างน้อยก็น่าจะยังมีไอ้นี่อยู่
ม้ามันอึนอ่ะ มันแบ๊วอ่ะม้า
น่าจะยังมีของ
นี่นี่นี่
กวน
Restore my echo.
เออชุบเลยเดี๋ยวปาดูให้ เดี๋ยวปาชุบเองก็ได้
Come on, come on, get up.
Warning. Sectors will soon be collapsing.
Could use this.
ตอนนี้คือต้องการฮิวอะ
ไม่เอาต้องใช้เสบียง ถ้าใช้เสบียงผมไม่เอาครับเพราะ ว่าผมจะเอาเป็นธนูอะ
Well, all right.
ปืนกลปืนลูด
Ready for business.
โอฮิวเตยมา
เตยเล่นปืนนี้ก็ได้นะ
เฮ้ยมี side quest มาอีกแล้วว่ะจัดไป
มันไวรูดอะมันโกงอยู่
Oh, thanks.
เสียง
This will be
อือหือ
The cooldown
useful.
อือหืออย่างเยอะข้างบน
accelerator event is ending.
อะ สามตัว ตีมตีเดิมมั้งมาเผลอ
20 squads still on the board.
อะ
Right.
มันมีพุ่งเราต้องใช้ตัวจำช่วย
แปลก
Be alert, contenders.
แขวน
A sector has collapsed.
I'm under fire.
ตายหนึ่ง
Oh.
ปลาจะตายปลาเดี๋ยวปลาไปช่วยเดี๋ยวปลาไป
Reload.
ช่วยรอแป๊บนึง
Come on.
เอาไม่ไหวจริงว่ะ
เฮ้ย
Hold up. It's not ready. I need a moment.
Sectors are about to collapse.
Perfect.
ไอ้ปลาไม่ เข้าใจว่าทำไมเลือดมันเต็มไวจังเลยวะ
Let's get over there.
มันมีฮิวอยู่นะ
มันสองตัวนี่หว่า
คุณเตยคุณเตยคุณเตยไปช่วยคุณปางกัน
มีเกาะโจรสลัดด้วย
More ammo.
โอ้ my god แดงไว้
Down and they're down.
โหโดนระเบิด มานี่ตัวนี้ตัวนี้
Up and up. I need to take cover. Right. I need a moment.
ใกล้ตายแล้วอันนี้เดียว เออ ชุบหน่อย
Someone restore me, please. There's a restore point.
Restoring your memory, Echo. How about this? Could use this.
ไม่เอาปืนนี้ไม่เอา
Better take it than leave it.
หมดแล้วใช่ไหม
Warning, watch out for collapsed sectors.
ข้างหน้าเพียบ
I need a moment.
The viewers have chosen the supply crate.
ไม่ไหวถอยมานะ
ถอย
Reloading.
Be aware of patient contenders. Sectors are starting to collapse.
โอเค อุ๊ยเหี้ยระเบิด อุ๊ยระเบิดอีกแล้วอ่ะ
That's the goal. Perfect.
ไม่
<laughs> ระเบิดระเบิดกันเอง
Woman.
ข้างบน
ไม่
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว ปาจัดการให้ข้างบนอ่ะ มันหลบไปละหลบไปละ
เพิ่งแดกได้ไม่นาน
น่าจะหนีไปยาวอยู่ แถวนี้แถวนี้
The supply crate event is ending.
เฮ้ยเสียง
น่าจะในบ้านปะ
อยู่
ไม่ก็ข้างล่างนี่แหละ
ดูแบบ
เนี่ย
เอาผมไปใส่ไว้ทำไม
Right.
แกตายแกตายแกตาย
I need a moment.
โอเค ระเบิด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 อ้าย
โอ้ย
Who's the winner?
A sector has collapsed.
This worked out great.
ปาอยากได้สไน
Who's the winner?
เอาสมบัติไปฝังไว้เป็นขโมย
เอาลูกซองก็ได้วะ
โอ้บวกกัน
10 squads still fighting for dominance.
ตรงนู้น อะไกลมากอะ
Over there.
10 squads to go.
ฮัลโหล
Sectors are about to collapse.
ซ่อนของซ่อนอีกทีหนึ่ง เยี่ยม
Perfect.
โอ้
ข้างล่างข้างล่าง
ไม่รู้เหรอ
Reloading.
ยังไงวะ
อุ้ยข้างบนข้างบนข้างบนบนหลังคาบนหลังคา
เจ็บแล้วบนหลังคา
Evo.
เราเนี่ยแหละจะฆ่าเอง เราเนี่ย แหละจะ
Incoming threats.
Hell
Be alert, contenders. A sector has collapsed.
That's
แตกไป
ขอบคุณมากการ follow ครับผมคุณน็อตนะฮะ
แตกแล้วแตกแล้วเฮ้ย
สวัสดีครับ
โอ้โหเตยโดนระเบิดปะวะ
The viewers have chosen the health kit event.
Evo. Totally.
อืมมีอีกตัวหนึ่งยิงเหรอ
Warning, sectors will soon be collapsing.
No, come on. Me.
I need a moment. Right.
ข้างล่างข้างล่าง
Incoming threat. I feel like a meteor.
โอเค
อุ้ยมีอีกตัวหนึง
ตามไปขนาดนั้นเลยเหรอถามจริง
Use that again. I feel like a meteor.
The health kit event is ending.
เนี่ยต้องทุบทิ้งไอ้เลือดอะเตยเวลาเห็นอะ เพราะเราจะบวกกับมันได้เสียเปรียบมากไอ้เลือดแดงๆน่ะ
Perfect.
แค่เอาตัวกดตัววีตีทิ้งก็พอละ
อ๋อโอเค
โดนยิง
อ๋อ
นู่นนู่นตึกนู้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 น
ซ่อนสมบัติไว้ก่อนของตัวเอง
ไม่ก็ยิงอ่ะนัดเดียวก็แตกเหมือนกันเลย ตรงนี้
ข้างหลังมีนะข้างหลังมีนะ
ตรงนี้ข้างล่าง
Watch out for collapsed sectors.
จะเข้าไปในบ้าน
That's money.
ในบ้านตัวหนึ่งข้างนอกตัวหนึ่ง
More ammo.
Need to reload.
จ้ำ กระโดด
Be aware of your location, contenders.
หายไปไหนไม่รู้ตัวหนึ่งอ่ะ
Reloading.
นู่น
Sectors are
ชุบเพื่อนหรือเปล่าวะ
นู่นนู่นนู่น
starting to collapse.
Threat.
สองตัวเลยดิตรงนั้นอ่ะโอ้ย
ใกล้ตายใกล้ตาย หนึ่งโอเค
Only 5 squads remain.
เหลืออีกเหลืออีกเหลืออีกนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว
หายตัว
5 squads still in play. 5 squads are still standing.
อยู่ตรงไหน
อยู่นี่อยู่นี่บนหลังคา
ตายอุ้ยตัวเดียวเองนะ
Wow. Come on.
มันต้องมีอีกดิ
เฮ้ยจะโดนอะไรก็ไม่รู้
มีมีมีอีกมีอีก อยู่ตรงนู้นมีอยู่ตรงนู้นมี
Right. Totally me.
ตาย เหลืออีกตัวหนึ่ง
ไปไปไปเข้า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 
อุ้ยโดนอะไรอ่ะ
สไนส
โดน
สไนข้าง
ไนสไน
สไน
บน
เข้าก่อนเข้าก่อนเข้าก่อน
เข้าก่อนไม่ทันละ5 วิอะชูไม่ทัน
ใช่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 
Be alert, contenders. A sector has collapsed.
ไอตัวนู้นน่าจะเจ็บไอตัวที่ไม่ได้เข้ามา
ดักไหม
เรียบร้อยเคลียร์
กลัวว่ามันจะตายก่อนเนี่ยแหละประเด็น
Down to the final 4 squads.
ตาย ก่อน
ใช่มันตายก่อนเพราะมันเจ็บ
ตายก่อนมันโดนอีกตีหนึ่งมัน
Sectors are
<laughs>
โดน
about to
มันเจ็บ
อีกตีหนึ่งอยู่มันโดน
collapse.
มาก
อีกตีหนึ่งอยู่
Good job.
The viewers have chosen the low
เฮ้ยวงเจ็บขนาดนี้เลยเหรอวะ
ใช่มันปรับวงแล้ว
gravity event.
ตายหมดแล้วว่า
3 squads in the field.
มันปรับวงมาแล้วมันปรับวงมาแล้วมันก็เลยเจ็บมาก
There's only 3 squads left,
ชุบได้ไหมตรงเนี้ย ถือว่า
ไป
contenders.
เจ็บอยู่นะ
ลอยเลย
เตยลองมาไหมเตย
เอ่อ
ไหนลงไหนนะ
เนี่ยตรงเนี้ยใกล้ๆวงเอง
เอ๊ะ
That's money.
<laughs> ได้ได้ได้เออชุบชุบใกล้วงได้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 
มีฮิวอยู่มีฮิวอยู่
ฮิวฮิวเราเข้าชุบเลย ที่เต็มอยู่ค่ะ ต้องขอโทษด้วยนะ
เก็บไปเลย
เก็บของเก็บของเก็บของเลยเก็บของเลย
เก็บเก็บเลยเก็บให้หมดเถอะเตย
ที่อยู่ใกล้ๆวงอ่ะ ที่อยู่ใกล้ๆ
เก็บให้หมด
The low
วงเก็บเลย
เก็บให้หมด เก็บให้หมดเนี่ย
gravity event is ending.
ใกล้ๆนะเตยเตย
ใช่
skill เตย
ไป
ไป
มามามา
ไป
เกมนี้โคตร
มามามา
ไปไป
เท่เลย
เร็วเดี๋ยววงจะมาแล้วเตย skill หนีเลย
โอเค
โอ้ไกลมาก โอ้เจ็บ ต้องไอ้นี่
ร้อยเดียว
ต้องไอ้นี่ ต้องไอ้นี่ใช้
skill อย่างเดียวอะ
ใช้ฮิวใช้ฮิวใช้ฮิวไปเรื่อยๆใช้ฮิวไปเรื่อย
A sector has the showdown starts now.
ได้อยู่ได้อยู่
Perfect. I'm under fire.
อุ้ย ไอ้เหี้ย
โอ้ no
ๆใช่บอกแล้วว่ามันเจ็บมาก
รอด
อ้า
โอ้โห
แตก
เกิ นหมารอดได้ไงวะ
The crown is about to appear.
แรงขนาดนี้เลยเหรอวะ
แรงมากบอกแล้ว
คุย
ว่า
Incoming threats.
ตกใจเลยอะ เฮ้ย
ตอนเราอ่านแพทแล้วเราก็แบบ
นะทุกคนนะ
เราเครียดเลยอ่ะ มันมีอีกคนนึงมีอีกคนนึง
เนียนด้วยนะ เกียรติยศ
อยู่บนหลังคาอยู่บนหลังคาอยู่
นะยังไม่หยุดยังไม่
โอเคโอเค
ไม่หยุด
คุณปาถ้าชุบได้ชุบเออมันมีอยู่ตรงที่ชุบมันมีอยู่ตรงที่ชุบมันพยายามชุบเพื่อนพยายามชุบเพื่อน
สู้เขา
หมาหรือหมาเนี่ยฮะดีจังวะ
มงกุฎมาแล้วนะมงกุฎมาแล้วนะ
อันไหนคือมงกุฎอ๋ออันนี้เหรอ
นี่นี่นี่
ช่วยได้อยู่ช่วยได้อยู่
อ๋อ
โอเคโอเค
ตรงปลาตรงปลา
ช่างกลาง
ไปเลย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 
เร็ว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 
ทีนี้มันจะมีจุดหนึ่งที่เรา
เตยขึ้นเลยขึ้นเตยขึ้นเลย
ปลาช่วยได้อยู่
นี่นะ ชุบเตยเตยก็ไม่
ยังไม่
ไม่เป็นไร
น่ารอด
ได้ไป
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรชุบเลยชุบเลยชุบเลย
ปะ
Restore my echo.
มีคนมามีคนมามีคนมา
ดูดิ
ชุบก่อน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 
น่าจะเป็นข้างบนของศาลเจ้าแน่เลย
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ทัน อีกนิดนึงจะตายแล้วจะตายแล้วตายแล้วตัวข้างล่างตัวข้างล่าง
Echo. Enemy near.
โอ้โหอีกสอง
เขาไม่เก็บมงกุฎเลย
เพื่อนนะเนี่ย
ตีหนึ่งตีหนึ่งคุณปาตรงที่ชุบตีหนึ่งเรียบร้อยละชุบไปละ ไปชุบไปละ
Restore my echo.
ลายจิ้งจอกฮัลโหลอยู่ที่นี่ด้วยเหรอ
Restore my echo.
ว้าว สวัสดี ครับ
คุณปาโดนล้อมตอนนี้
โอ้
โดนล้อมจับแล้ว
โอ้ โอ้
Restore my echo.
ไปไหนอะน้อง
โอ้ยชุบเยอะ
เก่งจัด
ฮัลโหล
เตย
Ready for business.
จ๋า
This worked out great.
เบาได้เบาลูก
โอเค
โอ้ยใจเต้นปลาตึกตึกตึกตักตึกตักแล้ว
เหยียบสักนิด
มันอยู่ในบ้านมันอยู่ในบ้านอยู่ใน
A
เราหยิบ
บ้านเราอยู่
competitor has claimed the crown.
แล้วกัน
เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว
Incoming threat.
เลี้ยวเลี้ยว
แกตายแกตายแกตาย โอเคโอเคโอเค
We're down to the last two squads.
เหลือตีหนึ่ง เฮ้ยมันหยิบหมงกุฎไปอ๋อเพื่อนเหรอ
เรา
เรา
อยู่กับเรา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 
Only two squads left.
Last one. Can't take much more.
แกตายแกตายโอเค
เออ
เอาว่ะ
สุดยอดสุดยอดสุดยอด
สุดยอด แค่เดียวครับ
สุดยอด โอ้ 20 คิว
จะได้ขึ้นไปอำนาจแห่ง
โอ้โ
20 ว่ะ
อินารินะฮะ
ห
อินาริ
สุดยอด
สุดยอด
สุดยอดจ้าขอบใจจ้า
สุดยอดค่ะ
เรื่องจะจัด
ติ๊กหน้ากอดนะฮะ
ปลาใจเต้นตึกตึก
ในบ้านอย่างนัว
เดี๋ยวปลามา ปลาไปหาน้ำกิน
ได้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  เบรกเบรกเบรกหน่อยเบรกหน่อย
ทีนี้ตรงนี้ยังมีอีกอันหนึ่ง ที่เราจะต้องทำ
แชมป์แรกแชมป์แรกต้องเบรกหน่อย